ภาษาใต้วันนี้ค่ะ
เออ
น้องเลอาสอนภาษาใต้วันนี้สำเนียงเป๊ะมากเก่งทุกภาษาเลยจริงๆ มีคลิปน่ารักน่ารักมาเสิร์ฟให้โดนตกกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเลอาลูกสาวของไอซ์อภิษฎาที่เรียกได้ว่าอยู่ในวัยกำลังพูดจาคุยเสียงเจื้อยแจ้ว สร้างความสุขให้กับครอบครัวและแฟนๆเป็นอย่างมาก ล่าสุดไอซ์อภิษฎานั้นก็ได้เผยคลิปน้องเลอาสอนภาษาใต้วันนี้ด้วยการแหลงใต้โชว์ ซึ่งได้คุณยายเป็นคนสอนสำเนียงเป๊ะสุดๆเลยล่ะค่ะ
เธอเอ็ดเจียว
อ๋อตัวเอียดเดียวแปลว่าอะไรคะตัวเอียดเดียว
ตัวเดียว
อ๋อ
เออน้องเบา
ของเวิร์ดแปลว่าอะไรคะ
ไปห่วง
อ๋อเป็นห่วงน้องโนอาเป็นภาษาใต้เรียกว่าเออ
น้องเบา ให้ดูเยอะ
เออใครดูเยอะ
งานนี้นอกจากยอดไลค์จะกระหน่ำแบบรัวๆแล้ว หลายคนนั้นก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของน้องเลอากันแบบสนั่นอีกด้วยล่ะค่ะ พูดเก่งมากสวยและน่ารัก ตาสวยจมูกสวยคิ้วก็สวย เครื่องหน้านางสวยครบ แม่นางก็สวยครบ แล้ว accent น้องได้ทุกภาษาจริงๆ น้องน่ารักมากเก่งมากฉลาดมากเลยจ้ะ น่ารักเก่งมากๆเลยค่ะน้องเลอา และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ